เมื่อวันก่อนฉันเห็นนายมันไปขายของที่ตลาดด้วยนะ ไม่รู้จะขยันไปถึงไหน เอ้าแนน อย่าบอกนะ ว่าเธอเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ พวกเธออยากทำไหม วันหยุดได้ตั้งสามร้อยเลยนะ
สามร้อยบาทเนี่ยนะ ฉันไม่ทำหรอก เหนื่อย
ใช่ วันหยุดก็ยังจะทำอีก เธอหาเงินไปใช้หนี้หรือไง
วันหยุด เอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่า จะทำไปทำไม แค่เงินเดือนก็พอใช้อยู่แล้ว
อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนอื่นเลย เงินห้าบาทสิบบาทก็คือเงิน เชื่อฉัน
ตัวละยี่สิบบาทค่ะ
อ้าวแนน เธอยังขายเสื้อผ้าในตลาดนัดอีกเหรอ
นั่นสิ อย่าบอกนะ ว่าแกติดหนี้จนหมุนเงินไม่ทัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันแค่อยากหารายได้เสริมอะ พวกเธอช่วยอุดหนุนฉันหน่อยสิ ตัวละยี่สิบบาทเอง
ขอโทษนะแนน เสื้อผ้ามือสองแบบนี้ ฉันใส่ไม่ได้หรอก
ฉันใส่ไม่ได้หรอกแนน กลัวคันน่ะ
เสื้อผ้าในตู้ฉัน ถ้าไม่ตัวละพัน ก็ตัวละสี่ห้าร้อย เสื้อผ้าตลาดนัดแบบนี้ ฉันไม่ใส่
ถ้าพวกเธอไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ แต่ฉันคิดว่าเสื้อผ้าแบบไหนก็ใส่ได้เหมือนกันนั่นแหละ แค่ซักก็สะอาดแล้ว
เอาเถอะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันดูถูกเพื่อน เดี๋ยวฉันจะเอาเสื้อผ้าที่ฉันใส่แล้ว มาให้เธอขายแล้วกันนะ
รีบไปเถอะบุตร เดี๋ยวไปดูหนังที่จองไว้ไม่ทันนะ
ฉันไปก่อนนะแนน กี้ เดือนนี้แกมีเงินให้ฉันยืมไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
แนน นั่นแฟนกันเหรอ
ใช่เฟิร์สเขาขับวินน่ะ
แกไม่อายเหรอแนน นั่งวินมอไซค์มาทุกวัน ดูอย่างบุตรเขาสิ เพิ่งถอยรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ
พอดีว่าฉันกลัวดำอ่ะ ก็เลยถอยออกมาขับเฉย
คือว่าหอพักฉันอยู่แถวนี้อ่ะ อีกอย่างก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ฉันลืมไปเลย ว่าแกเป็นสายประหยัด ขนาดข้าวกลางวันยังห่อมากินเลย
ๆกี้ แกก็พูดแรงเกินไปนะ มีแฟนจนๆก็แบบนี้แหละ นี่ยาม ทำไมประตูบริษัทยังไม่เปิด ปิดกิจการ
แล้วฉันจะหาเงินที่ไหนมาผ่อนรถผ่อนกระเป๋าใหม่แล้วเนี่ย
ฉันก็เหมือนกันไหนจะค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนโทรศัพท์เครื่องใหม่อีก เงินเก็บก็ไม่มีอ่ะ ขอโทษนะคะ คือว่าฉันเห็นป้ายติดที่หน้าร้าน เขียนว่าคนตกงานให้กินฟรี คือฉัน
ตั้งแต่เช้า พวกเรายังไม่ได้กินอะไรเลย ขอข้าวสักจานได้ไหมคะ
ได้สิครับ อ้าว คุณมาพอดีเลย คุณช่วยทำกับข้าวให้สองคนนี้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งของข้างนอก
ได้สิคะ บุตรกับกี้ใช่ไหม ไหนบอกว่าหิวข้าวไง นั่งก่อนสิ
แนน ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยดูถูกเธอ
ฉันก็เคยดูถูกแนนเหมือนกัน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าแนนเป็นเจ้าของร้านนี้
ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้เก็บมาใส่ใจ เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะนะ พวกเธอสองคนนั่งก่อนสิ เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้ อิ่มไหม ถ้าไม่อิ่มบอกได้นะ
อิ่มแล้วแนน ขอบใจแนนมากนะ ว่าแต่ทำไมแนนมีเงินเปิดร้านล่ะ
ฉันก็เก็บเล็กผสมน้อยมาหลายปี ยายของฉันบอกเสมอว่า อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา เท่าแก่ร้านนี้เขาเซ้งร้านให้ฉันในราคาถูกนะ ฉันกับแฟนก็เลยได้มาขายอาหารที่นี่ แล้วพวกเธอสองคนล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่บริษัทปิดตัวลง พวกเราสองคนก็เดินหางานมาตลอด แต่ก็ยังไม่ได้ ส่วนบ้านกับรถ ก็ถูกยึดไปจนหมด
ฉันก็เหมือนกัน แนน พอจะมีงานในร้านให้พวกเราทำไหม วันละร้อยสองร้อยพวกเราก็ทำนะ
ฉันก็อยากช่วยพวกเธอสองคนนะ แต่งานในร้าน ฉันกับแฟนก็พอทำได้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันช่วยพวกเธอได้แน่ๆ ถ้าพวกเธอหิว ก็แวะมากินข้าวที่ร้านฉันได้ตลอดเลยนะ ฉันไม่คิดเงิน
รู้อย่างนี้ รู้จักเก็บเล็กผสมน้อยเหมือนแนนไว้ก็ดี
ใช่ ฉันคงไม่ใช้เงินจนหมดแบบนี้